รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท. บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
บ้านเรามองดูมันก็
องศาดีนะบ้านหลังนี้ที่อาจารย์บอก
ว่า องศาที่ดี
ค่ะ
มันก็คือถ้าอยู่แล้ว มันที่อยู่อะไรเราสบายใจก็น่าจะเป็นไปได้
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
อืม
ถ้าอยู่ผิดนี่
อืม
ปกติเนี่ยครับว่าอยู่บ้านเนี่ยต้องถูกต้องและถูกใจ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านไม่ถูกใจโบราณเขาบอกว่าอยู่บ้านไม่ถูกใจคิดจนตาย
อือฮึมันก็ไม่สบายใจเนาะ
ครับ ครับอันนี้คือไม่ถูกใจอ่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นบ้านเนี่ยนะ ถูกใจนี่ จำเป็น
อือฮึ
ถ้าไม่ถูกใจนี่เราเครียดแล้วเราบ้านเราไม่อยากอยู่แล้ว
อืม
บ้านอยู่แล้วเรา มองแล้วมันขัดหูขัดตาไปหมดอ่ะเพราะงั้นเราก็ทุกข์ตลอดเพราะเรื่องถูกใจ
อืม อืม ต้อง
สำคัญก็สำคัญแต่เรื่องถูกต้องก็สำคัญเพราะงั้น
สำคัญ พอๆกัน อือฮึ
ถูกต้องและถูกใจ
เท่ากันใช่ไหม
ต้อง มี
ค่ะ
ต้องเท่ากัน
มา
ครับเพราะงั้น
อันนี้อาจารย์ยังไง
บ้านหลังนี้เนี่ยนะ
แก้ยังไงคะอาจารย์
การแก้เนี่ย ปัญหาคือตัวห้องน้ำเนี่ย ตรงเนี้ย มันไม่มีทางที่จะ
ขยับได้ใช่
แก้เป็นอย่างอื่นไปได้เพราะงั้นก็คือห้องน้ำตรงนี้จะต้องให้ยกเลิกหมดและผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมในนี้ นะทั้งต้องมีสองห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อยู่ชั้นล่างในนี้ก็ไม่มีห้องนอน
ห้อง
นะ
ชั้นล่างอยู่ข้างบนมั้งคะห้องนอนอยู่ข้างบน
ชั้นล่าง ก็ไม่มีห้องนอน
ค่ะ
นะแต่ ทำสองห้องน้ำอันนี้ก็
อาจจะเป็นห้องน้ำสำหรับเวลา แพนทรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนหนึ่งกับห้องน้ำแขกที่
นั่นน่ะสิหรือว่า
ใช่อันนี้ใช้ในกรณีที่ว่าละ
ห้องน้ำสำหรับคนใช้
อ่า
นะว่า อาจจะเป็น
เป็นห้องอ๋อใช่น่าจะตัวเนี้ยน่าจะเป็นห้องพักอาจจะเป็นพนักงานแม่บ้าน
ตรงนี้เป็นแม่บ้านตรงนี้ห้องพัก
ใช่แล้วก็เป็นห้
ห้องน้ำ
องน้ำของแม่บ้าน
ใช่ใช่
ตัวนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแขก
เพราะตรงนี้มันเป็นทางเข้าออกอ่ะ
ใช่เป็น
เพราะงั้นเข้ามาพับตรงนี้คือห้องตอนนอนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ค่ะ
แต่นี่สำหรับใช้ในบ้าน
ใช่อาจารย์
ครับเนี่ยมันอยู่ข้าง
ระหว่างอย่างเงี้ยอาจารย์ระหว่างห้องน้ำสองห้องเนี้ย
ครับ
อะไรตัวก็คือมีความรุนแรงเท่ากันใช่ไหมคะที่อาจารย์
เท่ากันฮะเท่ากัน
เพราะเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้หมดเลยใช่ไหมอาจารย์
เราจะ ยกเลิกห้องหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้
ค่ะ
ยกเลิกห้องหนึ่งเพราะตรงนี้เส้นนี้มันผ่ากลางอะ เส้นนี้คือเส้นทำลาย
อื
ตำแหน่งประธานของบ้านโดยปริยายอยู่ตรงนี้
ม
เพราะงั้นถ้าถูกผ่ากลางเนี่ยนะ
อ๋อ
เจ้าบ้านนี่บาดเจ็บแล้ว
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้น
ทำยังไงอาจารย์
สองห้องเนี่ยต้องยกเลิก เนี่ยอันเนี้ยมันจำเป็นอะถึงแม้ว่า มันเป็นงานใหญ่ก็จริง
ค่ะ
มันจำเป็นต้องยกเลิก
คือแสดงว่าเคสเนี้ยจุดที่รุนแรงที่สุดคือห้องน้ำ
เพราะงั้นห้องน้ำตรงนี้ยกเลิก
ค่ะ
ทำเป็นห้องกินข้าวหรือเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้
ค่ะ
หรือเป็นห้องสำคัญเนี่ยห้องเนี่ยเป็นห้องสำคัญของบ้านหลังนี้ และเป็นตำแหน่ง
แต่เป็นตำแหน่งของห้องน้ำซะ
เป็นตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งของ พ่อบ้านและแม่บ้าน
อืม
โดยปริยายก็คือตำแหน่งอยู่ที่ตรงนี้
แสดงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าตรงณตำแหน่งตรงนี้เนี่ย
ตรงกลางครับ
เป็นตำแหน่งที่สำคัญเป็นตำแหน่งจุดสำคัญของบ้าน
ของบ้าน
แต่ดันเอาห้องน้ำมาตั้งเอาไว้
ใช่ถูกต้อง
อื
เพราะฉะนั้นห้องน้ำต้องยกเลิก
ม ค่ะ
ครับแล้ว ก็ค่อยไปหาทำใหม่เช่นเพราะห้องนี้มันก็เป็นห้องว่างอยู่นี่นะห้องคนใช้หรือห้องน้ำนี่มาทำไว้ห้องนี้ก็ได้
อือฮึ
ให้มันเบี่ยงออกไป
คือเหมือนกับว่าให้มันอยู่ในลักษณะจะซ้ายมือของบ้าน
จะซ้ายก็ได้ฝาก็ได้
ขวามือของบ้านไปแต่ห้องน้ำเนี่ยถ้าไม่จำเป็นคืออย่าอยู่กลางบ้าน
ใช่ ใช่นี่ข้อแรก
อืม
ข้อที่สองห้ามอยู่ดาวห้าวิบัติ
อืม
เพราะงั้นถ้าห้องน้ำอยู่ดาวห้าวิบัติ ก็มีเรื่องแล้วก่อให้เกิดใช้จ่ายมหาศาล ครับเพราะงั้นดาวห้าวิบัติจริงๆมันอยู่ทางนี้นะ
ห้าวิบัติ แล้วตรงไหนล่ะคะคือดาวตรงไหนคือตำแหน่งดาวให้
แล้วเนี่ย องศาตรงเนี้ยดาววิบัติก็อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงตำแหน่งในห้องครัว
ในห้องครัวเนี่ย
ใช่ตรง
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงห้องน้ำตรงนี้เอาออกแล้ว ถ้าเป็นห้องคนใช้หรือจะทำห้องน้ำเอาห้องเนี้ยมาทำห้องน้ำ
อือฮึ
กับห้องคนใช้
อือฮึ
สลับเสร็จสลับออกแล้วตรงนี้ ต้องตั้ง ศาลตายายหรือศาลพระพรหม
นอกบ้านนะคะอาจารย์
นอกบ้าน
ค่ะ
หาร มาที่ช่องลม มาแก้ตัวช่องลม
อ๋อ อ
คืรับ
ม
เพราะงั้นพอหันกลับ หันกลับมา ตัวช่องลมตรงนี้ก็คือต้องไปตั้ง ตัวองศาที่ช่องลมตรงนี้เป็นตัวลาภ ก็ต้องไปจับองศา
ก็คือหันรับ ก็คือหันรับตำแหน่งที่ช่องลม
มาตรงนั้นเป็นตัวลาภ
เป็นตัวลาภอ๋อ
คือตั้งองศาแต่ถ้าสมมุติว่าตั้งองศาตัวเนี้ยมันไม่เป็นลาภ
ค่ะ
ว่าตั้งองศาตัวนี้เนี่ย ข้างหน้านี่เป็นตัวเสื่อม
อืม
ตอนนี้ ทั้งลาภวิบัติทั้งเสื่อมตอนนี้ยิ่งไป
ไปหมดเลย ไปกันใหญ่
กันใหญ่เพราะงั้นตรงนี้ถ้าตั้งแบบนี้ต้องหลบมาทางนี้ เพราะพื้นที่ตรงนี้เขายังมีลานฟังตรงนี้ตั้งไว้ตรงนี้ แล้วให้ฝามือตรงเนี้ย ตัวนี้คือตัวดาวเก้า เข้ามารับช่องลมแต่ดีที่สุดก็คือเราต้องจับองศาดูซิว่า องศา ที่ออกมาตรงนี้ แล้ว เหมือนอย่างตัวเนี้ย ตั้งในมุมแบบนี้ แล้ว รับตรงเนี้ยเป็นตัว รับรอรับหนุนรับประจำยุคได้หมด
อือฮึ
เพราะงั้นต้องไปปรับองศาตัวนี้
อืม
ว่าองศาอะไรแล้วก็ตั้งแล้วหันหน้ามาทางนี้ ตรงนี้ก็จะได้จบเพราะนอกจากจบแล้วตรงนี้
ค่ะ
แทนที่จะเป็นลาภวิบัติกลายเป็นตัวลาภผลละตอนนี้ทำให้เขา
ก็เปลี่ยน
ก็รายได้ที่ดีละ
อืม
รายได้เขาจะเกิด ครับ
อืมค่ะ แล้ว
บันไดตรงนี้มันย้ายไม่ได้
บันได แก้ไม่ได้ <laughs> ใช่
ไม่ต้องแก้
ค่ะ
เพราะตรงนี้เนี่ย เรา ปล่อยตามเดิมแบบนี้ไม่ต้องไปแก้แต่ในนี้ประตูบ้านเข้าอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเพราะงั้น ให้ปรับมาตัวกลาง ตรงนี้
อือฮึ
ปิดไป เพราะตัวนี้เนี่ย มันเป็น ตัวกลางตรงนี้เนี่ย มันเป็นตัววิวาทอะ ทะเลาะวิวาท
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388
เพราะตัวนี้เนี่ย มันเป็น ตัวกลางตรงนี้เนี่ย มันเป็นตัววิวาทอะ ทะเลาะวิวาท เพราะงั้นเข้ากลางพอเข้ากลางพับตัวนี้ได้ตังค์ละ เพราะในนี้เขาตั้งที่จุเยะไว้อยู่ที่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อก็คือ
เนี่ยครับตั้งตรงนี้ที่จุเยะ
เปิดเข้ามาปุ๊บก็เห็นเจ้าที่เลยค่ะ
ครับ เห็นเจ้าที่ ครับแล้วนั่งพักมาอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่
ค่ะ
หรือทางนี้ก็ได้
อือฮึ
เพราะงั้นตัวสำคัญก็คืออยู่ที่ตรงนี้แหละ และตรงนี้
อืม
มันควรจะปิด
อืม ไม่ให้ทะลุถึงเลย
แต่ตรงนี้ทะลุนี่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ทะลุตรงนี้ทะลุได้ไม่ต้องปิดก็ได้ เพียงแต่ว่า ปิดตรงนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นห้องว่างนั่งเล่นก็ได้อะไรก็ได้
เพราะตรงนั้นเป็นตำแหน่งที่สำคัญ
ใช่แล้วห้องคนใช้และห้องน้ำมาไว้อยู่ตรงนี้
อืม
แล้วตรงนี้ก็จบแล้วตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฐานมาตรงนี้ จับองศาให้ได้ตรงนี้เป็นตัวลาภ
ค่ะ
ครับแล้วเปิดประตูตรงนี้และตรงนี้บ้านหลังนี้ก็เปลี่ยนละ
อืม
เพราะงั้นพอเข้า
อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนตำแหน่งของภายในบ้าน
ครับ คือตรงนี้เนี่ยฮะตรงเนี้ย
ถูกไหมคะ
มันจำเป็นต้องย้ายออกเพราะตรงนี้มันเกิดโดยตำแหน่งของมัน
อือฮึ
ที่อยู่ที่เป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อือฮึ
เพราะงั้นไม่ว่าองศาดีก็ดีไม่ดีก็ดี ตำแหน่งตรงนี้ไม่ควรมีห้องน้ำแล้วก็ไม่ควรมีบันไดด้วย
อืมท่านผู้ชมคะ คือท่านผู้ชมต้องแยกให้ออกว่าอย่างเคสที่ผ่านๆมาเนี่ยอาจารย์จะองศาไม่ดี
ครับ
อันนั้นคือองศาไม่ดีไม่ถูกต้องอาจารย์ก็จะแก้อีกลักษณะหนึ่งแต่ตรงนี้คือตำแหน่งภายในบ้าน
ครับ ครับ ไม่ดี
ไม่ดีก็จะต้องมีการแก้ในอีกลักษณะหนึ่ง
ย้ายตำแหน่ง
ที่อาจารย์เน้นๆก็คือในตำแหน่งห้องน้ำบันไดเตาไฟ
ครับ ครับ
ทางเข้าประตูทางเข้าแล้วก็ห้องครัว
ครับ ครับ
นะคะ
เพราะงั้นทุกครั้งเนี่ยเวลาภาคการเรียนเนี่ย
ค่ะอาจารย์
เราก็จะทำกัน ไปแก้ก็คืออยู่ที่เจ้าบ้านเขาโอเคไหม
อืม
พอใจแก้ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่พอใจแก้เราก็ไม่ไปฝืนหรอก
ใช่
แต่ถ้าเขาพอใจแก้เราก็จะแก้
ค่ะ
แล้วหลังจากแก้ไปแล้วเนี่ย1 เดือนเราจะไปติดตาม
วัดผล
เพื่อให้รู้ว่าผลออกมาเป็นไงเพราะหลังจากแก้ไปแล้วเนี่ย
อืม
วัดผล1 เดือนคือ1 เดือนต้องรู้ผล
ค่ะอืม
ครับเพราะงั้นพอรู้ผลออกมาตัวเนี้ยก็เหมือนกับเรียนรู้ความจริง
อือฮึ
ว่าแก้แล้ว ได้ผลหรือไม่ได้ผล
อืม
เพราะงั้นถ้าไม่ได้ผลเราก็ต้องมาวิเคราะห์
ค่ะ
ว่าถ้าไม่ได้ผลเพราะอะไร
ก็ต้องไปอีก
แต่ถ้าได้ผลก็ต้องจบครับ
ขั้นหนึ่งละ ค่ะ
ก็ต้องมาไล่ว่าเขามีตัวผูกพันอะไรอย่างอื่นไหม
อืม
ก็ต้องไล่ตัวผูกพันบางทีเนี่ยแก้แล้วไม่จบ ไล่ไปสุดท้ายต้องไล่ตัว สุสานบรรพชน
สุสาน อ
ครับเพราะงั้น
ืม
เรื่องสุสานบรรพชนนั้น มันมีความสำคัญมาก
ค่ะ
บางทีไล่ไปไล่ไปเนี่ยก็เจอ สุสานบรรพชนคำว่าสุสานบรรพชนก็คือเช่นเจดีย์
อือฮึ
นะหรือไปตั้งไว้กำแพงวัด
ตามกำแพงวัดอันนั้น
หรือตั้งไปตัวอาคารของวัด
แสดงว่าเหมือนกับว่าบรรพบุรุษ ตัวอัฐิท่านบรรจุไว้ตรงไหนตรงนั้นก็เป็นสุสานไม่ว่าจะเป็นกำแพงวัดใบเสมาที่เวลานั้นหรือว่า
ตรงนั้นเนี่ยเกิดผลกับลูกหลานละ ไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ตรงนั้นจะเกิดผลกับลูกหลาน
ตรงไหนก็แล้วแต่
เพราะงั้นทุกครั้งตัวอื่นไล่ไปแล้วมันไม่เจอ
อืม ค่ะ
ไม่มีเราก็ต้องไปไล่จุดนี้ แล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้พอไล่เยอะแยะไป
ค่ะ
จนหมดแล้วมันไม่มีแล้วพอไปได้บรรพชนเจอที่บรรพชนพอดี อ๋อบรรพชนติดลบเพราะงั้นพอบรรพชนติดลบปั๊บเนี่ย
ก็คือสุสาน ถูกไหมจ๊ะ
ถ้าพี่น้องยอมให้เปลี่ยนแปลง ยอมให้แก้ไข
ก็โอเค
เราก็ยังแก้ไขได้แต่พอพี่น้องหลายคน มันหลายจิตหลายใจนี่
ก็ คุยกันกว่าจะลงตัว
พอคนหนึ่งไม่ได้พับเราไม่ไป
ใช่ใช่ใช่
เราไปแตะต้องเขาไม่ได้ละเพราะงั้นก็คือจบละเขาก็ต้องรับกรรมละ
ค่ะ แสดงว่าเหมือนกับว่าถ้าสุสานจะมีผลก็คือ อาจจะมีผลกับคนที่ดวงอ่อนที่สุดหรือเปล่าอาจารย์
คนที่ เป็นลูกคนที่เท่าไหร่
อ๋อ ไม่จำเป็นว่าคนนี้อาจ
เขาจะดวงดีหรือดวงร้าย
ค่ะ
เพราะอยู่ในตำแหน่งลูกคนที่เท่าไหร่เพราะงั้นตำแหน่งนั้นดีลูกคนนั้นอาจจะได้ดี
ถึงแม้ดวงพื้นดวงเขาจะไม่ดี
เขาก็ยังอยู่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าตำแหน่ง ตรงไหนไม่ดี
ค่ะ อืม
รวยขนาดไหน
ก็หมดเป็นยาจกได้
ก็มีสิทธิ์หมดแต่ถ้าไม่มีหมดก็มีเรื่องทุกข์มีเรื่องอะไรอยู่ในครอบครัวนั้นน่ะต้องมี
อืม อื
ครับเพราะฉะนั้นวิธีการของเราเนี่ยเราก็จะไล่แบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องสุสานก็ดีเรื่องบ้านก็ดี
มค่ะ ค่ะ
เราก็เจอมาเยอะแล้ว
อือฮึ
ว่ามันเป็นไปตามตำราจริงๆ
อือหือ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ต้องถ้าเวลาท่านผู้ชมฟังเนี่ยก็คือจะต้องแยกให้ออกนะคะว่าอย่างเคสเนี่ยอาจารย์แก้แบบนี้เพราะว่าตำแหน่งภายในบ้านไม่ดี นะคะที่สำคัญ
องศาดี
องศาดีใช่องศาดีแต่ตำแหน่งภายในบ้านไม่ดีใช่ไหมคะถึงบอกว่าอาจารย์บอกว่าโอเคองศาดีเนี่ยเงินเข้าตลอด
แต่ภายในบ้านไม่ดี ครับ ครับ
แต่เขาจะมีเรื่อง
เพราะเงินเข้าเยอะก็จริงแต่ไอ้เงินออกมันเยอะกว่า
โดนใส่ร้าย ค่ะ อืมมันก็เท่ากับมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
มัน ก็แย่มันก็ร่อยหรอไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็อย่างที่เรียนได้ทราบมานะคะว่าอาจารย์บอกว่าจะต้องแก้ไปทีละ step อย่างเช่นท่านผู้ชมมีปัญหาอะไรฝากดวงเข้ามาดูหลังรายการแล้วก็มาดูช่วงท้ายรายการอย่างเงี้ยค่ะที่โทรศัพท์เข้ามาเนี่ยอันนั้นก็เป็นเบื้องต้นในการที่อาจารย์เช็คดวงแล้วก็ให้เหรียญไป
ครับ ใช่ ครับ ครับเพราะฉะนั้นเวลาแก้ดวงเนี่ยเราต้องกำหนดว่า1
ค่ะ
เดือนเนี่ย ถ้าไม่ดีต้องมาเพราะงั้นพามาแล้วมาทำอะไรมาตอนนี้ต้องไปแก้ที่บ้านละ
ต้องมีผลนะ ต้องดูที่
ต้องดูที่บ้าน
ที่พักอาศัยแล้วค่ะ
ต้องดูที่บ้าน ครับ
เป็น step ไปเรื่อยๆถ้ายังที่บ้านไม่ดีก็ต้องไปหาว่าโอเคมีสุสานไหมหรืออะไรยังไงไหมนะคะ
ใช่ใช่แล้วก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆแหละ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูดวงกันค่ะพักสักครู่ค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388 ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะและช่วงนี้เรามาดูดวงกันค่ะซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาฝากดวงฝากคำถามได้ค่ะเริ่มดวงแรกกันเลยนะคะอาจารย์ดวงของคุณอิ๋วค่ะจากกรุงเทพนะคะเป็นดวงคุณผู้หญิงนะคะเกิดวันพุธที่17เมษายน 2517เวลา
ครับ ครับ ครับ
ตี 1ค่ะ
ครับ ดวงเนี้ยพอเข้ามาอายุ 44 เนี่ย
ค่ะอาจารย์
หลังเดือนพฤษภาเป็นต้นไป
ก็
เป็นช่วงที่ดี
คือเนี่ยช่วงเนี่ยหลัง มิถุนาแล้ว
เพราะตอนนี้เดือนพฤษภาแล้วเนี่ย
หมดแล้วค่ะตอนนี้ต้นมิถุนาแล้วค่ะอาจารย์
พอเข้าเดือนพฤษภาเนี่ยเขาดีมาแล้ว
ค่ะ อ๋อเริ่มดีนะคะอาจารย์
แต่ ถ้าถอยหลังไปเนี่ยตลอดเวลาไม่ดี
อืม
เพราะงั้นดวงนี้เนี่ย มาเพิ่งมาดีแต่ว่าความดีของเขานั้น คือดีแบบถูกจำกัด เพราะงั้นดีแบบถูกจำกัดเนี่ย ข้อแรกมันจะมีเรื่องทำให้หงุดหงิด
ค่ะ
คือตัดสินใจ ไม่ถูกทำไม่ถูกคือไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือพอดวงถูกปิดปั๊บ คิดอะไรทำอะไรมันไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
พอไม่ได้ดั่งใจมันก็จะหงุดหงิดแต่ว่าหงุดหงิดแล้วเขาได้ดี
อืม
เพราะงั้นตรงนี้
หมายถึงหลังจากนี้ใช่ไหมอาจารย์
โดยดวง ใช่ตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นมาเขาดีขึ้น ครับเพราะงั้นไปในทางที่ดีแต่มันยังไม่ได้ดีจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ดวงนี้เนี่ยตัวโอกาสเนี่ย มันมี
ค่ะ
ตัวดีนั่น ถูกคนอื่นเอาไปตัวนี้มันแก้ไม่ได้
อื ม
ครับ
<laughs>
แต่ว่า ตั้งแต่อายุ 44 เป็นต้นไป
ค่ะ
เนี่ยจะไปเป็นเวลา 20 ปี เป็นช่วงที่เขา
44 ปี
จะเจริญรุ่งเรือง ทำทุกอย่าง จะ ก้าวหน้าไปได้
อือฮึ
สมหวังไปได้
ค่ะ
เพราะงั้นช่วงนี้เนี่ยขอให้ มาดูดวงทุกปี
ค่ะ
ทุกปีก็คือทุกสิ้นปี
ค่ะ
ครับถึงสิ้นปีก็ต้องสิ้นปีคือ สิ้นปีเมื่อไหร่ก็คือวันที่ 4 กุมภา
ค่ะ
เป็นวันสิ้นปีของทุกๆปี ครับเพราะงั้นถ้าดวงนี้ ไม่ มาดูดวงไม่มาแก้ดวง ก็จะเสียโอกาสที่ดี
อืม
ครับเพราะดวงนี้เนี่ยตัวที่ไม่ดีมันหมดไป
ค่ะ
ตัวที่เข้ามานั้นเป็นดวงที่จรเข้ามาแล้วมันเกาะติด
ค่ะ
เกาะติดหมายถึงว่าถูกจำกัด
อือฮึ
พอถูกจำกัดมีโอกาสเขาจะไม่ได้
อืม
เพราะงั้นก็ต้องมาปรับในช่วงไหนที่มีโอกาสโอกาสตัวนั้นต้องให้เขาให้ได้
อืม
แล้วชีวิตของเขาเนี่ยจะเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆแต่ดวงนี้ยังไงต้องมีเรื่องเสียตังค์ เพราะดวงนี้เนี่ยให้ใครยืมตังค์ยืมแล้วไม่ได้คืน
อืม <laughs>
แล้วรู้ว่าไม่ได้คืนเขาก็ยังต้องให้เขายืม
อือฮึ
ครับจะเป็นอย่างนี้แล้วคนยืมตังค์เขาเนี่ยนะ
ค่ะอาจารย์
ไม่ใช่คนอื่นนะ เป็นพ่อแม่พี่น้องเขาแหละ ครับเป็นตัวนี้เพราะงั้นเขาต้องให้
<laughs>
ดวงนี้ อีกอันหนึ่งนะดวงนี้เนี่ย
ค่ะ
พูดเก่งคิดเก่งทำงานเก่ง
ค่ะ
แต่ว่า ไม่เชื่อใครง่ายๆนะแล้ว
ค่ะ
อะไรที่ มันไม่ถูกใจเนี่ย มัก จะงอนนะ
อืมขี้ใจน้อย
ขี้ใจน้อยเพราะเขาเป็นตัวขี้หงุดหงิด
ค่ะ
แก้ ดวงของเขาให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
พอดวงเขาแข็งแรงขึ้นสุขภาพเขาก็จะแข็งแรงขึ้นตามมาด้วย แล้วช่วงนี้เนี่ยมันมีตัวเอื้อมา แก้ให้เปิดแต่ปีนี้สำหรับปีนี้เขาเปิด แต่ปีนี้ต้องให้แก้ให้เขาเปิดเต็มที่ แล้วปีนี้เขาจะได้เต็มที่พอปีหน้าเนี่ยค่อยมาว่าใหม่ปีหน้าเนี่ยมันมีตัวหนึ่งเข้ามาแย่ง
ค่ะ อ
พอืเข้ามาแย่งพับ
ม
มีปัญหากับการทำมาหากินเขาละ เพราะงั้น ก็ต้องแก้ ขอให้มาแก้ทุกปีแล้ว20 ปีนี้เนี่ย เขาจะรวยอย่างน้อย ร่ำรวยแต่ดวงนี้เป็นดวงที่เรื่องการเงินเขาต้องมีตลอด
อือฮึ
มีใช้ตลอด เป็นคนที่มีฐานะดีพอสมควร เพราะงั้น จากปีนี้ไปดวงเขาดีขึ้น
ค่ะอาจารย์
แล้วมาแก้ ให้สมบูรณ์ แก้ให้ดวงเขามีกำลังมากขึ้นเพราะ ตอนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพละ
อืม
เพราะงั้นสุขภาพดีขึ้น ดวงเปิด โอกาสมาแล้วรับได้
อือฮึ
แล้วเขาจะดีไปตลอด ครับ
อืม
ก็
ต้องแก้
ภาวนาให้เขา มาทุกปี
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเราจะได้มองเห็น ความเจริญก้าวหน้าที่เขาจะเป
ความเปลี่ยนแปลงด้วย
็น คนร่ำรวย
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะถัดมาค่ะดวงของคุณรี่นะคะเป็นคุณผู้หญิงเกิดวันอังคารที่29พฤศจิกายนค่ะ
ครับ ครับ
2526เวลา 8:50 ค่ะ
ครับ ดวงนี้ เป็นดวงพูดเก่งมีวาทศิลป์ ครับ การเงินก็ดีนะแต่ว่าการเงินต้องไป ดีตอน มันมีตัวดีตัวหนึ่งอะแต่การเงินตัวนี้เนี่ยจะถูกแย่ง คือมีเงินมาแต่จะถูกแบ่งปัน
ค่ะ
เพราะงั้น เวลาได้มาก็ไม่ใช่ได้มาแบบสบายๆ ต้องไปฝักใฝ่ต้องไป แย่งชิงต้องไป มีพันอุปสรรคปัญหาแล้วจึงจะได้
อืม
ครับ เพราะงั้น ดวงนี้เนี่ย เป็นดวงที่ คิดและทำและประสบความสำเร็จเพราะดวงนี้ พูดเก่งปัญญาดี โอกาสมี
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้น ขอให้มาแก้ดวงทุกปีเพราะงั้นดวงนี้ อย่างน้อยก็ร่ำรวย
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มีตัวมีอยู่แล้วเพียงแต่ตัวมีตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่แน่ไม่นอน
อือฮึ
เพราะงั้นเดี๋ยวก็ดีได้เดี๋ยวก็ไม่ได้ดี เพราะงั้นพอไม่แน่นอนเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตมันก็รุ่มๆดอนๆก็ดีไปไม่ได้
ค่ะ
ดวงนี้ถนนชีวิตไม่ดี
อือฮึ
พื้นฐานดวงมีตัวดี
ค่ะ
ฉะนั้น
ถนนชีวิตไม่ดีหมายถึงยังไงคะอาจารย์
เพราะถนนชีวิตก็คือ10 ปีเขาเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราเรียกว่าถนนชีวิต10 ปีก็เปลี่ยนหลักหนึ่ง10 ปีก็เปลี่ยนหลักหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
หมายถึงอาจารย์บอกว่าอ่ะ10 ปีนี้จะดีช่วงหนึ่ง
10 ปีนี้ไม่ดีพออีก10 ปีก็ไม่ดีพออีก10 ปีก็ไม่ดีเพราะงั้นท่านเขาเรียกว่าถนนชีวิตไม่ดี ทำให้เขามีโอกาสแล้วมันไม่ได้ ทั้งที่เป็นคนเก่งคนหนึ่ง
อืมค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น
ต้องแก้อันนี้คือต้องแก้เหมือนกัน
ดวงนี้ ครับขอให้ มาแก้ทุกปีแล้ว พื้นฐาน ในดวงเขาตัวดีคือดีอยู่แล้วเพราะงั้นเขามีโอกาสดีไปเรื่อยแล้วก็มีโอกาสร่ำรวย
แก้เรื่องถนนชีวิต ค่ะ อืม
ดวงนี้ก็มีโอกาสร่ำรวย
อืม
ขอให้มาแก้
ค่ะอาจารย์
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการนะคะก็ต้องขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะส่วนเอนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยหยิน-หยางพร้อมกับการดูดวงได้เป็นประจำที่นี่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้เอแล้วก็อาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ